ค่ะวันนี้แอดมินจะมาสอนการค้นหาเพื่อนบน Skype นะคะ เพราะว่าฝรั่งเขาไม่ได้ใช้ ไลน์ ทุกคนนะคะ จะใช้ WhatsApp หรือว่า Skype นะคะเนาะโหลด Skype มาแล้วค้นหาเพื่อนง่ายๆเลยนะคะ เขาจะต้องให้ชื่อ Skype มาหรือว่าให้อีเมลมาค้นหาได้สองแบบนะคะนะอย่างเนี้ยอ่ะมาอันนี้หน้าโปรไฟล์แอดมินแก้วนะคะ ก็ไปที่รูปแว่นขยายในการค้นหานะคะ ก็ค้นหาใส่ชื่อไปเลยค่ะ เราหาใครคะอ่ะชื่อคนนี้นะคะ เป็นชื่อ Skype เนาะอ่าก็พิมพ์ไปนะคะ เนี่ยมันก็จะมีขึ้นมาอันเนี้ยคนเนี้ยตรงเลยเนี่ยก็กดเข้าไปนะคะ แล้วก็กล่าวคำทักทายมันมีให้กดอัตโนมัติส่งสติกเกอร์อะไรก็ว่าไปนะคะเนาะแล้วก็อ่ะ hello นะคะอันเนี้ยเจอแล้วก็รอเขาอ่านนะคะ รอเขาอ่านแล้วก็รอเขาตอบมานะคะ โอเคไหมคะ ง่ายๆเลยนะคะ การเพิ่มเพื่อนใน Skype